ครับสวัสดีนะครับเวลาทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับในเกม Evil Nun เหมือนเคยเหมือนเดิมนะจ๊ะ รอบนี้ผมจะหาชิ้นส่วนหน้ากากต่อไปมันเหลือภารกิจอะไรที่เรายังไม่ทำบ้างวะเนี่ย เหลือระเบิดปิดยาตาเหรอ แล้วก็ยิงหนูหัวขโมย เหลือ2 quest ผมทายว่าเคสนี้เราจะได้ยิงหนู ใช่ปะวะ ต้องลองดู วันที่1มาแล้ว เพราะว่ามันต้องเปิดแสงอีกหน่อยวะ เราจะต้องหาจอกมาก่อน โอเค หาจอกมาก่อน หาจอกมาก่อน โอเค จอกไม่ได้ drop อยู่ตรงนี้แล้ว น่าจะ drop อยู่ชั้น2โอเค ไม่มีเลย หรืออยู่ห้องวิ่งข้างใต้เหรอ มีบัตรเรียกรถวะ มันเห็นผมได้ไงวะเนี่ย โอเค กูเจอแล้ว ตรงนี้ ไอ้เหี้ย ตรงนี้ติด ไอ้ชิบหายเอ้ย โอ้โห มันมุดได้ ไอ้เหี้ย ทำไมกูไปไม่ได้ ทำไมมึงไปได้วะไอ้เหี้ย โอเคมา ผมเล่นเกมเกินไป เราต้องเล่นแบบใจเย็น เขาเรียกว่าใจเย็นเป็นใหญ่ กูรู้อยู่แล้วแหละ ทำไปงั้นแหละ รีบไปเลย ตอนมันยังไม่สปอนลงมา ก่อนที่มันจะเสียเวลา ทำไมฝาล็อกเกอร์แม่งกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย อ้าว เอ้า จอกกูหาย ไปอยู่ในนี้ได้มาได้ไงอะ ประตูแม่งเปิดแล้วแสดงว่ามันมาแล้ว ก่อนที่มันจะเตลิด มันเข้าไปเช็คดูก็ไม่มีเรา เสือกกูเข้าไปข้างในแล้วเจอมันทำไงล่ะ เปิดดิ เฮ้ย โอ้โห มันมาแล้ว ปิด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 ดิ ปิดดิเหี้ย เออ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ภารกิจต่อไปหน้ากากชิ้นส่วนที่5กูจะได้ ภารกิจอะไรหนอ ระเบิดเหรอ หรือยิงหนูวะ ระเบิดจริงด้วยตั้งแต่เอาเชื่อป่ะตั้งแต่กูเริ่มเล่นมานะตั้งแต่กูทำภารกิจทั้งคลิปเก่าคลิปใหม่กูไม่เคยได้ยิงหนูเลยไอ้เหี้ย หรือได้แล้วแต่กูจำไม่ได้แต่น้อยมากถ้าได้ก็น่าจะได้หนึ่งครั้งจนกูจำไม่ได้อะ ที่เหลือมันโคตรเยอะเลยภารกิจที่กูได้ยิงหนูไม่เคยได้เลยภารกิจง่ายๆเฮ้ยภารกิจยิงหนูเคยได้หนึ่งครั้งใช่ตอนนั้นกูยังวิ่งหาปืนฉีดน้ำอยู่เลย ระเบิดตุ๊กตา แล้วก็ไขลานนี่ไงตุ๊กตาจะอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้อ่ะมันอยู่ตรงนี้ ปั๊บ ชนให้มันล้มลง เราจะต้องหาออยมาใส่ใหม่ไหม ออยถ้าไม่เจอแสดงว่าน่าจะไม่ต้องใส่ หรือต้องใส่วะ เจอไขลาน เดี๋ยวตุ๊กตาแล้วก็ คัมภีร์ โยนลงไปข้างล่างก่อน แต่อันนี้น่าจะไม่จำเป็นมั้งแต่ว่าถ้าลิฟต์ มันก็น่าจะจำเป็นเพื่อจะต้องใช้ปะ จะต้องใช้ในการเคลื่อนย้ายลิฟต์มีแฉลงด้วยตรงนี้ นี่ไงมีออยด้วยน่าจะต้องโยนออยลงไปข้างล่างด้วยเนาะแม่ง โอเค เหลือแค่คัมภีร์ แล้วนะจ๊ะ เร็ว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 เลยสเตอร์ ปิดก่อน อือฮึ เหลือแค่ระเบิดเหลือแค่ระเบิดเดี๋ยวมันจะเตลิดเดี๋ยวมันจะเลยเถิดเราต้องหาระเบิดเราต้องหาระเบิด จะได้บรรเจิด ไปเถิด แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนวะ การ์ดคัมภีร์อะ มันอยู่ห้องนอนเด็กแน่เลย ต้องรอมันมา ห้องนอนเด็ก ห้องนอนเด็กก็จะอยู่ตรงนี้ไง มีหรือไม่ ไม่เจอหรือไม่มีหรือไม่เห็นไม่รู้แต่มันมาแล้วตอนนี้กูรู้ได้ เราจะวนอยู่แถวนี้แหละ วนเวียน เปลี่ยนทิศ อ๋อ มันควรใส่น้ำมันในตอนจังหวะสุดท้ายเหรอ เพราะว่ามันจะได้หมุนเลย เราจะได้ไม่ได้กดสตาร์ท แต่กูใส่ในจังหวะแรก จังหวะสองเลยเหรอเนี่ย ไม่มีเลย แล้วมันจะรู้ได้ไงว่ากูอยู่เนี่ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ โอเคมันเห็นกู แต่มันก็ไม่ติดเขาวงกตเนาะ เราจะกลับไปข้างหลังห้องสมุดแล้วกัน เพราะคัมภีร์มันจะต้องอยู่ห้องสมุดแน่เลย ขึ้นชื่อว่าคัมภีร์ หรืออยู่ในล็อกเกอร์วะ คงไม่หรอก มันจะมุดออกมาทางนี้หรือมันจะมาทางนั้นวะเนี่ย หรือจริงๆแม่งก็อยู่ในห้องน้ำหรือไม่ก็อยู่ห้องข้างหน้า ถ้างั้นกูก็ต้องใช้ชะแลงสิ ในโซนใหม่น่าจะไม่มี คัมภีร์คัมภีร์คัมโอ้โหมึงมารู้ได้ไงว่ากูอยู่เนี่ยวะ อีผีเอ้ย แต่ก็น่าจะผ่านแล้วมั้ง กูก็จะผ่านแล้วนี่ ต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อยแล้ว กูเดินชิวไม่ได้กังวลเหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้นะ หรือคัมภีร์ไบเบิลจริงๆมันก็อยู่ในห้องเราวะ โหแม่งคิดจะ spawn ก็ spawn เลยเหรียญ หรือว่าอยู่ห้องเด็กข้างๆเนี่ย มันมาแล้ว ยังไม่มา เหลือระเบิด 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 นี่ไง ระเบิดมาเถิด เดี๋ยวมันจะเตลิด มันจะเลยเถิด เดี๋ยวรีบวิ่งไป วิ่งไปให้ไว วิ่งไปไม่ใกล้ วิ่งไปไม่ไกล มันอยู่ข้างหน้า อยู่อย่างอะไร อยู่อย่างใครๆ อยู่แบบทำไม อ๋อ แม่ชีมันต่อต้านคัมภีร์ไบเบิล มันต่อต้านพระเจ้าใช่ปะ คัมภีร์ไบเบิลก็เหมือนเด็กมันก็ได้สร้างให้เป็นระเบิด เพราะว่ามันเป็นศัตรูกับซาตานไง โอเค เราได้มันเป็นห้องของเด็กอะไรวะเนี่ย มันเป็นห้องของใครวะเนี่ย แล้วมันก็รู้ว่ากูอยู่เนี่ย แล้วกูก็ต้องตายดิ ใช่ปะวะ อ๋อมีตู้ด้วยเหรอ ทำไมกูเพิ่งรู้ กูกดแล้วมันจะเปิดเหรอ มันน่าจะติดบั๊กแล้วก็ไปไหนไม่ได้ อ้าว กูปิดเลย อ๋อ มันเป็นตู้ที่เปิดไว้อยู่แล้วเหรอ เปิดแสงน้อยไปปะวะ เปิดแสงมากก็ไม่มองไม่ออกอยู่ดีนี่หว่า เป็นตู้ที่เปิดทิ้งไว้อยู่แล้ว โอเค แสดงว่าฉากนี้กูต้องยอมตาย เพราะมันไม่ทำอะไรเลย มันติดบั๊กดูดิ เนี่ย กูต้องยอมตายใช่ปะ ไอ้เหี้ย นี่ ดูท่ากูน่าจะต้องยอมตาย นั่นไง แม่ง เกมควยจัดเลย กูจะผ่านก็ผ่าน โอเค ถือว่ารอบนี้น่าจะเสียได้ เพราะมันไม่ได้ผิดที่กูไง มันผิดที่เกมไอ้เหี้ย จะบ้าจะผ่านอยู่แล้ว เกมแม่งมาติดบั๊กอะไรติด มึงเดินติดสมุดหนังสือติดได้ไง ระเบิดกูโยนมาตรงนี้ กูบังคับตุ๊กตาให้แม่งไประเบิดใส่แม่ชีได้ปะวะ เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดมากองไว้ข้างหน้าเนี้ย มาตุนไว้ โอเคมันมาแล้ว โอ้โห มือกูไอ้เหี้ย มันทำไมต้องเป็นจังหวะนี้ตลอดเลยวะเนี่ย นั่นไง แม่ง กูจะบ้า เช็คก่อน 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 แม่งอุปสรรคปัญหาแม่งเยอะชิบหายเลย กูเช็ดมือนะ มือไม่มีเหงื่อแล้ว โอเคผ่าน เกมแม่งก็ไม่รู้ว่าจะบั๊กต่อไหม อือฮึ มันสปอนยังวะ กดเลย แล้วก็รอ มันสปอนออกมา 20 วิ ผมว่าผมน่าจะกระโดดขึ้นทางนั้นดีกว่า โอ้โห นิ้วแม่งมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็น ถ้ากูรู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นกูจะได้เช็ดเนี่ย แล้วมึงมาเป็นตอนเนี้ย มึงบ้าวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูได้เล่นนิ้วข้างที่กูไม่ถนัดอีก แม่มึงตาย เนี่ย ตอนนี้ไม่เป็นนะเนี่ย กูเดินได้ปะเอาแม่งเป็นอยู่ดีว่ะ อือฮึ กูเช็ดเรียบร้อย อือฮึ เนี่ยเราจะเอาระเบิดมาวางกองไว้ตรงนี้ไหม เผื่อตุนเผื่อมันพลาด เผื่อเกิดอะไรเกิดยังไงขึ้นไง เอาไอ้เหี้ยกูลืมหมุนอันเนี้ย โอเค กูไประเบิดใส่แม่ชีดีกว่า ไอ้เหี้ยกูลืมหมุน ยังไงกูว่าแล้วมันต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วหนูติดอะไร มึงติดอะไร มึงออกไปดิ จะอยู่ไกลจากประตูปะวะ กูอยากเสี่ยงอย่างเลย เหี้ยมันเหยียบตุ๊กตากู หมุนเลย หมุนให้สุดเลย มันน่าจะขึ้นมา ตอนนี้ แล้วเรากำปั้นชกให้มันตกเองเลยไม่ได้หรอวะ เดี๋ยวรอมันมาข้างบนก่อน ป๊อก หัวตั้งเลย เอาขึ้นมา ป๊อก รอมันมาใหม่ มันจะมาหรือไม่ มันมาข้างล่างวะ มันมาข้างล่างมันก็ทำอะไรผมไม่ได้นี่ มึงจะทำยังไง มึงจะยืนดูอยู่เฉยๆนี่เหรอ มึงบ้าปะเนี่ย อ๋อ มันจะขึ้นไปด้านบนแล้ว ถ้าผมโดดลงด้านล่างแล้วมันหันกลับมาแสดงว่ามันรู้จุดผม โอเค มันไม่รู้ เดี๋ยวกูก็จะทำเสียงดัง ปึ้ง แล้วมันก็ไม่เข้า แล้วกูต้องทำใหม่ ปึ้ง นี่ก็ไม่เข้าอีกแล้ว ต้อง ทำไม มันก็ไม่เข้า แม่งเข้ายากเข้าเย็นจังวะเนี่ย ตรงมุมนี้ โอเค แล้วกูก็จะไปเอาระเบิด ระเบิด ระเบิด ไปเอาเถิด เถิด เถิด ระเบิด ระเบิดอยู่ตรงไหน ระเบิด ระเบิด ระเบิดอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นั่นไง จะไปจุกไปล่อมันมาให้ไว จะเอาระเบิด เอาระเบิดไปใส่ เอาไปใส่ให้มันพิเศษเหมือนกับใส่ไข่ เหมือนกับว่ามันนะใส่ใจ มันอยู่ตรงนี้ กูต้องรีบโดดขึ้นไปให้ไว แต่มันน่าจะไม่ทันนะจ๊ะ จ๊ะ ทิงจา จะไปตรงนี้ ไปตรงนี้ เดี๋ยวจะเสียเวลา โอเค มือกูอย่าเพิ่งเป็นนะ กูขอร้องละ โอ้โห แม่งมึงตาย กูเพิ่งพูด กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว จุดนี้แหละ จังหวะนี้แหละ มันชอบเป็นไอ้สัตว์ ตื่น โอ้โห แม่งมึงเอ้ย กูจะซื้อเครื่องใหม่วันนี้แหละ โอ้ กูจะได้ยอมตายจริงๆนะเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นักหนา ดีนะกูรอดมาได้ ไอ้เหี้ย ก่อนหน้านี้มึงไม่เป็น มึงชอบไปเป็นตอนนั้นนะ เอ้า เออ แล้วแม่ชีแม่ง ไปเลย ต้องมุมนี้ โอเค กดเปิด แล้วก็รอ แล้วมันก็มาหากู แล้วกูต้องเล่นให้ผ่านใน part นี้ให้ได้ เพราะงั้นปกมันจะไม่พอนะจ๊ะ เราจะไปให้ผ่านเลย ไอ้ชิบหายเอ้ย กูเหลือโอกาส2ครั้งใช่ไหม เพราะตังกูเหลือ100ตุ๊กตามันน่าจะเสร็จมั้ง เพราะเรานอนมาวันที่2แล้ว มันบอกว่ามันจะทำแค่20วิ แต่อันนี้คือวันที่2แล้ว ที่เรานอน ใช่ไหม โอเค แม่งเสร็จแล้วจ้า มันจะมาข้างบนไหม หรือจะไปข้างล่าง เพราะเสียงกระโดดแม่งอยู่ข้างบนนะ ผมต้องดูมันก่อนว่ามันจะมาตรงไหน มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนั่นไง งั้นเราก็กระโดดไปให้ไว แม่งกูพลาดลูกแรกเพราะเนี่ยแหละ กูลืมเปิดอันนี้ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป เราจะไปเอาข้างล่าง ทำไมกูรู้สึกว่าอันกลางวะ งั้นเอาอันกลางเลยแล้วกัน กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน เอ้ย อันกลางจริงเหรอ ใช่นั่นน่ะ โอ้โห เซนส์พี่มันแรงจริงไอ้น้อง โอ้โห แม่งมือเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะไปเอาอันท้ายแล้วมาอันหน้า แต่ผมเดินไปทำไมเซนส์ผม ผมบอกว่าทำไมเซนส์ผมรู้สึกว่าเซนส์ผมมันจะบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ ก็ระเบิดไปเลยสิครับ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้จริงด้วย ผมอยากลองเอาตุ๊กตาไประเบิดใส่แม่ชีว่ะ แม่งมันจะระเบิดปะวะ กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน หลับหลับกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้าน้อยก็ชักใยรอบตัว มันจะมาไหมเนี่ย กูทำเสียงดังแล้วนะ น่าจะไม่ กูออกไปแม่งมาจ้าเอ๋กูทำไงล่ะ เดี๋ยวมันยังไม่ โอ้โห มันสปอนแล้วดิ มาทางนี้เลยแล้วกัน นิ้วมึงอย่าเพิ่งเป็นอะไรตอนนี้ พูดจริงพูดจากใจ แล้วภารกิจที่ 5 เราจะผ่านแล้วนะครับผม ภารกิจที่ 6 น่าจะยิงหมู <coughs> โอเคครับ คลิปนี้ผมขอตัดจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าอยากดูตอนจบก็โปรดติดตามตอนต่อไป เพราะพาร์ทต่อไปผมจะเอาให้ผ่านแน่ เหลือชิ้นส่วนสุดท้ายแล้ว โอเค เจอกันใหม่ครับ อันนี้โรงเรียนเหรอ ไม่ใช่โบสถ์เหรอ โอเค ได้มา 5 ต่อ 6 แล้วจ้ะ เจอกันครับผม บาย ไปดิ